ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับกับผมใน หนังสือยอดมหาลอย ยอดนะครับยอดเลขวิ่งยอดเลขลอยแหละตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขหน้าปกหลุดนะครับแต่ข้างในเล่มเข้านะครับ ธรรมดานะครับมีผิดมีถูกมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับมีเข้าแล้วก็มีออก งวดนี้ผมเชื่อว่าเข้านะ <laughs> อย่างไงก็เข้าแน่แน่ <laughs> งวดนี้อยู่ที่หกเจ็ดเก้า ผมเอียงไปทางเลขนี้นะงวดนี้ ฝากไว้นะครับ เอฟ ซี ทั้งเข้ามาใหม่มาเก่าเข้าตลาดเห็นเลขติดตัวนี้ลอตเตอรี่นะ เขาเปิดขาย เขาเรียกอะไร สาม เอ็น เหรอ สาม เอ็น สาม เอ็ม หรืออะไรนะ สามตัวพูดง่ายๆเลขสามตัวแล้วนะทางแอปนะ ก็เขาอยู่ระหว่างทดลองนะอย่าอย่าเพิ่งไป ติหรืออย่าเพิ่งไปชม มาพูดง่ายๆว่ายังไม่ตอบสนองนะเท่าที่ผมไปดู ยังไม่ตอบสนองประชาชน เพราะไม่สามารถที่จะจะสะดวกนะยังไม่ได้ไม่ใช่ตินะเพียงแต่เห็นว่ามันไม่มันไม่ตอบสนองเท่านั้นเอง ซื้อยากนะพูดพูดคำเดียวว่าซื้อยาก ขายไม่คล่องซื้อ ซื้อยากซื้อยากขายยากนะพูดง่ายๆ ถ้าคุณจะ เอามาเพื่อเก็บเงินนะพูดง่ายๆการค้าทุกอย่างเพื่อเก็บตังค์ทั้งนั้นแหละไม่ต้องค้อมค้อมหรอก พูดกันตรงๆก็คือ ต้องให้มันซื้อง่ายขายคล่องนะมันถึงจะจะสะดวกนะ ไปถึงร้านหยิบได้เลยอย่างนั้นอ่ะ เหมือนต่างประเทศเข้าไปไปถึงตู้ กดตัวเลขหยอดเงิน ได้บิลออกมาเลยอย่างนั้นนะต้องเอาแบบนั้นนะ เอาของเอาของต่างชาติเข้ามาใช้ มันต้องมีตู้วางลงไปถึงตำบลน่ะมันไม่ใช่อยู่แต่ในอำเภอเมืองอยู่ในตัวเมืองตอนนี้เป็นการทดลองนะยังไม่ว่ากันนะ แต่ก็ฝากไปถึง กรรมการลอตเตอรี่นะแห่งประเทศ ไม่ใช่ว่า ทำให้ ทำให้ดีผมก็ผมก็สนับสนุนนะผมสนับสนุนให้ทำให้ทำให้ดีนะครับให้ทำให้ดี ไม่อยากจะให้มีเทวดาในวงการนะ เหมือนฟังฟังวงการอื่นนะโอ้มันเบื่อเหลือเกินมีแต่เทวดา เพราะฉะนั้นวงการตัวเลขของพวกเราก็ก็อยากให้มีเทวดาทำให้ดีนะด้วยความปรารถนาดีจากแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย ทำให้ซื้อง่ายขายคล่องไปถึงตู้หยิบได้เลยใส่เงินเข้าไปกดตัวเลขตามตัวชอบกด enter ออกมาได้เลยอย่างนั้นนะชอบนะครับ อ้าวเรามาว่าเรื่องของเราเขาระหว่างเขาทดทดลองให้เขาทดลองไป เรื่องของเรางวดนี้อยู่ที่ ยอดมหาลอย หกเจ็ดเก้านะหกเจ็ดเก้างวดนี้วางไปที่เก้านะผมว่านะงวดนี้น่าจะมีให้ เข้ามาข้างในนะครับ เลขที่เคยเข้าก็หลุดนะงวดนี้นะงวดที่ผ่านมานะ เอางวดนี้คงจะแก้ชื่อได้นะครับนี่ เลิกดีของมหาทักษางวดนี้มาที่เจ็ดสามแล้วก็สอง นี่นะครับเลขสามไม่เด่นแต่ก็มีไม่ขาดนะเลขสามนะ มันจะเนี่ยเห็นไหมไม่มีวางสามเก้านะ ถ้าสามมาจริงน่าจะอยู่ที่นี่แหละสามเก้านะ สามหกสามเจ็ด สามแปดนะสามเก้าด้วยนะถ้ามานะ งวดที่ผ่านมารู้สึกว่าจะหลุดไหม นะครับหลุดนะ เป็นเลขหลัก อันหนึ่งนะครับของเล่มนี้นะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ ตอนนี้มาที่เจ็ดสามสองนะครับ ต่อไปฝ้ายดอยปุยนะครับฝ้ายดอยปุยอยู่ที่สองกับเจ็ดนะครับ เลขเด่นอยู่ที่ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สองกับเจ็ด ดึงเด่นไปที่สองกับเจ็ดนะครับ เขาวางหลักหน่วยอยู่ที่แปดศูนย์หกนะ แปดศูนย์หก เฮ้ยแปดสี่หกสายตา นะ ผมชอบไปทางเลขสี่นะถ้ามานะถ้าไฟดอยปุยมาจะอยู่ที่ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่แล้วก็เจ็ด สี่นะถ้ามานะ ส่วนเลขล่างอยู่ที่สี่กับห้า นะ ดึงสี่กับห้านะครับ งวดที่ผ่านมาฝ้ายดอยปุย แม่นเหมือนกันนะแม่นเวอร์เหมือนกันนะ เข้าไปที่หกสองนะ จับชนไปที่หกสองเลยข้างล่างหลุดนะครับนี่ ต่อไปอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ห้าหกเจ็ดนะครับสวยมากเลยนะ ห้าหกแล้วก็เจ็ด เจ็ดมาอยู่ที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด นะครับถ้าเจ็ดมา ถ้าหกมาก็จะอยู่เหมือนกันนะห้ามาก็จะอยู่เหมือนกันนะประมาณเดียวกันก็คือ หนึ่งหก สองหก แปดหกแล้วก็เก้าหกนะ ทำไมอยากให้มองไปทางนี้นะ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะ ลองดูนะถ้ามาผมชอบไปทางนั้นนะ ส่วนเลขล่างของเขาอยู่ที่ศูนย์เจ็ดแปดนะดึงตัวเดียวแปดมันจะเป็นตัวนี้ไหม <laughs> นะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ ไม่เข้านะ เอาล่างมาเข้าบนเอาบนมาเข้าล่างนะครับนี่ นี่นะ งวดนี้มันจะเป็นเหมือนงวดที่แล้วไหมล่ะเอาแปดมาเข้าบนอ่ะ ถ้าแปดมาเข้าบนมันก็จะเป็นแปดเจ็ดนะ <laughs> แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะ เนี่ยแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับ มาดูยอดมหาลอยหน่อยเจ้าของเขา เจ้าของเขางวดนี้ให้บนอยู่ที่หนึ่งสามสี่ห้านะ ล่างอยู่ที่หกกับแปด ดึงตัวเดียวหก ดึงตัวเดียวหนึ่ง หนึ่งกับสามดึงตัวเดียวหนึ่งนะครับนี่ นะ ผมชอบไปทางนี้เหมือนกันนะ น่าจะติดนะผมว่านะ ยอดมหาลอยงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข้าเลยนะครับนี่ หกสองแต่จับคู่ หนึ่งสองหกสองเข้าตรงนี้นะตัวแรกเลยนะครับ งวดนี้ถ้าสี่กับห้ามาหรือหนึ่งหนึ่งมาเขาจับให้แล้วนะหนึ่งกับสามเขาจับให้แล้วนะ เหลือแต่สี่กับห้าถ้าสี่กับห้าก็จะเป็น สี่สองสี่แปดแล้วก็สี่เก้าห้าสองห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า ผมชอบไปทางนี้นะ ชอบไปทางที่ สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้านะลองดูนะครับ น่าจะมีให้เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอามาดูอาจารย์ ครูใช้นะครูใช้งวดนี้มาที่ หกศูนย์ห้าสี่แล้วก็สามนะครับ อาจารย์บุญถึง บุญถึงล่างอยู่ที่สอง สามแล้วก็แปด นะ ดูดีๆนะครับงวดนี้จะมาหรือเปล่าอาจารย์บุญถึง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์บุญถึงนะ ศูนย์ศูนย์นะมีมีศูนย์เหมือนกันนะแต่ไม่ได้เบิ้ลศูนย์ศูนย์นะ มาดูจุดที่อยากให้ดูนะครับงวดนี้อยู่ที่ ห้าหกเจ็ดเลยอ่ะของอาจารย์ด็อกเตอร์เชานะครับ ขัดใจเลยขัดใจจิกโกเลยตัวนี้งวดนี้นะ ตัวนี้กลายมาเป็นเลขเด่นของอาจารย์นะครับของอาจารย์ด็อกเตอร์เชานะ เลขหลักอยู่ที่ศูนย์ สาม ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ท่านชอบตัวใดหรือเปล่านะ ดึงให้ห้านะ ดึงห้านะห้ากับศูนย์นะ ห้ากับศูนย์อยู่ตรงนี้นะ ถ้ายังไงก็เอาสามไปใส่ นะมันจะใช่มันก็จะได้ไหมของอาจารย์แกเข้าตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นสามไม่เข้าอ่ะ เจ็ดก็ไม่เข้าเอ้าไม่เข้ามันเหลือหกตัวเดียวนะ นะ ถ้ามาก็จะไปหกนะ ถ้าสองอาจารย์นี่มาก็จะไปทางหกศูนย์นะครับ หกศูนย์นี่ ฝั่งนี้นะถ้ามานะ ท่านชอบหรือเปล่างวดนี้ ไม่ติดเลขผมเลยนะ พิจารณานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่มีใครให้ถูกทุกงวดนะ เพราะฉะนั้น งวดนี้ออกหกสองเนี่ยของอาจารย์เข้าสองตัว เนี่ย ดึงสองเข้าหกสอง หวยออกไปที่หก สอง ศูนย์ศูนย์นะครับ มีตัวเดียวนะครับเข้านะ หกสอง ศูนย์ศูนย์นะครับ ดูฝั่งนี้ หก สามสี่ห้าหกแล้วก็ศูนย์นะ เอาลองเอามาเทียบกันเหมือนทุกงวดที่มันอยู่ที่ สามสี่ห้าหกสาม สี่ห้าหกแล้วก็ศูนย์ สามห้าหกศูนย์นะครับชนหมดเลย สามห้าหกศูนย์ ถ้ามาก็จะมาสี่เจ็ดนะ นี่คือเลขที่ถ้ามานะ ถ้าสองอาจารย์นี้มาก็จะเป็นสี่เจ็ด เลขที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะอยู่ที่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดแล้วก็เก้านะครับ นี่คือเลขที่จะเอามาใส่ศูนย์สามห้าแล้วก็หก ถ้าชอบเก้าอย่างที่ผมว่านะผมชอบเก้านะ เก้าก็น่าจะมาที่เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสามนี่ เขาดึงสามนะ เก้าสาม เก้าห้านะลองดูนะครับ เอฟ ซี เก้าสามแล้วก็เก้าห้า เอาเด่นมาใส่นะเอาเด่นมาใส่เลขแทรกนะ ถ้าเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้นะเลข กับอีกตัวหนึ่งคือสี่เจ็ดนะครับ ไปประมาณนั้นนะ งวดที่ผ่านมาเรานึกว่ามันจะมาทางเลขชุดนี้แต่ที่ไหนได้เขาเข้ากันเองนะ ทางนี้เราดึงไปที่เจ็ดสอง เลขเศษสามห้าเก้าไม่เข้าเลยนะงวดที่ผ่านมา งวดนี้เลขเศษอยู่ที่หนึ่งสองแปดเก้านะครับ เอา เอาของครูใช้มากับ นะ เอาของครูใช้มากับด็อกเตอร์นะนี่ นี่ครูใช้นะ เอามาใส่กับเอามาวินกับอาจารย์ด็อกเตอร์ มันมีเลขเศษอยู่หนึ่งสองแปดเก้า ปกติเขาเข้าที่เลขเศษนะ จะไม่เข้าที่เลขสี่เจ็ดที่เลขเลขเด่นของแต่ละคู่นะ มันก็จะเป็น ศูนย์สามห้าหกใส่วินกับตัวนี้นะครับ เอฟ ซี นะใครมีเลขดีๆเอามาใส่ดู คิดว่าคงไม่เข้าสองตัวแล้วของอาจารย์นะของอาจารย์ด็อกเตอร์นะ น่าจะมีตัวเดียว ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าให้ชอบส่วนตัวผมชอบไปทางคู่นี้นะ ผมชอบส่วนตัวนะผมชอบไปทาง นะ คู่นี้นะลองดูนะครับจะใช่หรือเปล่าแต่ถ้าจากสูตร ตัวเด่นของของอาจารย์เป็น สามกับห้านะมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ เราไม่เอาคู่เด่นของอาจารย์เราเอามาเป็นหกก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะอยู่ที่ เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็เก้าหกนะครับ ฝากพิจารณานะครับชุดนี้นะสามชุดนี้นะของอาจารย์ ด็อกเตอร์เชาวนะครับ เอามาหน้าสุดท้ายหน้าท้ายสุดนะครับนี่ วางไปที่ของอาจารย์ดวงพินิจกโนตะวันนะ เลขเด่นอยู่ที่สามห้าเก้าดึงสามห้าเก้า เก้าอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ มันจะเป็นเก้าสอง เก้าแปดเหรอ หนึ่งสองแปดอยู่ด้วยกันนะไม่เข้าหรอกต้องไปเข้าของอาจารย์ด็อกเตอร์ด้วยนะเอาไปจับใส่ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะตัวนี้นะ เชื่อว่าเข้านะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับ ถึงยังไงผมก็ยังชอบหน้านี้นะ ฝากไว้นะครับทุกท่าน สำหรับ ยอดมหาลอยฝากไว้ที่อาจารย์ดรเชาวนะอยู่หน้านี้นะ สาม ชุดนะให้ไปที่สามชุดบนล่างนั่นก็คือ เก้าสาม เก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะครับ ฝากวิ่งตัวเดียวไปที่เก้านะครับ เข้าไม่เข้าไม่รู้นะ <laughs> แต่ชอบอย่างนี้นะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสารยอดมหาลอยนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจมึนงงก็ขอให้ท่านทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็แล้วกันเฮงเฮงรวยรวยนะครับ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุ่ยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดี